หยุดนี่คือการอัปเดตราคาโปรโมชั่น EV ล่าสุดในงานมอเตอร์เอ็กซ์ป2025เรารวมรุ่นฮิตไว้ที่นี่แล้วอูหลิงจีลี่ EX 2 d o ดอลฟินไอออน UT MGC J จคูห้าโอมด C ห้าโอราคูดแค MGS 5้าแอตโตสามลิบมอเตอร์ B 1 0 Giri EX5 JQ6 BYDM6 Depal S05 LipMotor 4 0 Ion V Gear EV5 Depal S07 C-Lion 7เสี่ยวเพิง G6 Tesla Model Y MG Maxus 7 Tesla Model 3 MG IM6 Ion Hype Tech HT Y Plus Densa Deny bc4x redata econ